ไป๋จูเหวินบทที่247เบาะแส ยินดีต้อนรับนายน้อยยอ เสียงของเหล่าอาวุโสและรองอาวุโสต่างประสานเสียงกันไป๋จูเหวินเดินทางกลับมาที่กลุ่มนักล่าอสูรซึ่งตอนนี้ตั้งอยู่ติดกับเมืองหลวงชนิดเกือบจะเป็นเมืองเดียวกันไปแล้วหลังสงครามจบแทนที่จะกลับไปเมือง108อสูรหูหมิงเสนอให้หวงหลงตั้งกลุ่มนักล่าอสูรขึ้นใหม่ที่เขตตะวันตกของเมืองหลวงโดยมอบพื้นที่สร้างเมืองมากกว่าพื้นที่108อสูรเดิมอีกต่างหากแม้จะยังสร้างไม่เสร็จทั้งหมดแต่วังมังกรใหม่ก็สร้างไปแล้วกว่าครึ่งทำให้สามารถใช้ห้องประชุมได้แล้ว ขออภัยที่ทำให้พวกท่านเป็นห่วง ไป๋จูเหวินว่าพลางประสานมือคารวะอย่างนอบน้อมตัวมันหายไปเกือบครึ่งปีความเปลี่ยนแปลงต่างๆมีอยู่เต็มไปหมดโดยเฉพาะสมาชิกกลุ่มนักล่าอสูรที่เพิ่มจำนวนมากกว่าแต่ก่อนอย่างเทียบไม่ติดแม้แต่หน่วย7ที่ไม่ค่อยจะมีคนนักยังมีคนเข้ามาเพิ่มอีกนับร้อย เจ้ากลับมาก็ดีแล้วหวงหลงว่าพลางยิ้มอย่างพึงพอใจตัวมันเองก็ได้ข่าวจากเมยอหลินว่าไป๋จูเหวินยังมีชีวิตอยู่แม้จะปะทะกับยอดฝีมือระดับเจ้าสวรรค์ก็ตามทำให้พวกมันสามารถทำงานต่อกันได้โดยยังมีความหวังว่านายน้อยของพวกมันจะยังกลับมาอยู่ นายน้อยท่านเดินทางมาเหนื่อยๆจะพักผ่อนก่อนหรือไม่รองหัวหน้าถามพลางยิ้มกว้าง ไม่หรอกเจ้าต้องไปที่วังหลวงก่อนสหายของเจ้าแจ้งมาว่าหากเจ้ากลับมาให้ไปที่วังหลวงทันทีหวงหลงว่าพลางมองไปทางเหนือซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงตอนนี้ระยะห่างระหว่างเมือง108อสูรใหม่กับเมืองหลวงแทบจะต่อติดกันเป็นเมืองเดียวการไปยังวังหลวงนั้นใช้เวลาแค่20นาทีเท่านั้น ขอรับข้าเข้าใจแล้วไป๋จูเหวินว่าพลางพาเหล่าอสูรเดินทางไปยังเมืองหลวงแม้ก่อนหน้านี้มันจะความจำเสื่อมแต่มันก็ไม่ได้เดินท่ามกลางเหล่าอสูรของมันเองมานานแล้วทำเอาอดคิดถึงไม่ได้จริงๆแม้จะมีอสูรปักเป้าที่ยังไม่ยอมลงมาจากท้องฟ้าก็ตามท่าทางมันจะยังรู้สึกผิดเรื่องที่โจมตีใส่ไป๋จูเหวินเข้าแต่ไป๋จูเหวินก็บอกมันแล้วว่ามันไม่ได้ถือสาอะไรแต่ถึงอย่างนั้นอสูรปักเป้าก็ไม่กล้าลงมาในระยะของไป๋จูเหวินอยู่ดีมันเอาแต่ลอยบนอากาศอย่างกับดวงดาวประจำตัวของไป๋จูเหวินไม่มีผิด พี่ไปทำไมไปมากับพวกเราไม่ได้ละหลินหลินถามพลางกลายร่างเป็นแมงมุมเพื่อเดินทางไปยังวังหลวงตอนนี้นางเป็นอสูรที่คุ้นหน้าคุ้นตากับคนในวังหลวงดีต่อให้อยู่ในร่างแมงมุมคนในวังก็ไม่แตกตื่นอีกแล้วไปเพิ่งฟักจากไข่ได้ไม่นานให้นางอยู่กับมารดาไปก่อนเถอะไป๋จูเหวินตอบพลางถอนหายใจออกมาน่าเสียดายที่มันไม่ทราบว่ามารดาของหลินหลินอยู่ที่ไหนส่วนมารดาของปิงปิงก็ตายไปตั้งแต่นางยังไม่ออกจากไข่ทำให้พวกนางที่ยังเด็กต้องร่อนเร่ไปทั่วแต่ถึงอย่างนั้นพวกนางก็ดูมีความสุขดี ขีดแต่ไปไปเก่งมากเลยนะข้าไม่คิดว่าจะมีใครแกล้งนางได้หรอกหลินหลินยังคงถามต่อเพราะนางอยู่กับไปไปมาตั้งแต่ออกจากไข่รู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องกันไม่มีผิด เพราะนางเก่งมากยังไงละนางถึงมากับพวกเราไม่ได้ไป๋จูเหวินถอนหายใจพลางลูบหัวหลินหลินอย่างเบามือ ไม่ทราบเพราะมีบิดาเป็นมังกรธรณีที่อยู่ระดับบรรพกาลหรือไม่แต่ไปไปกลับเกิดมาในระดับบรรพกาลตั้งแต่เกิดทำให้นางควบคุมพลังได้ค่อนข้างยากสุดท้ายคนที่เล่นกับนางได้ก็มีแต่หลินหลินที่มีเกราะหนาสุดๆกับพวกท่านนาเฒ่านั้นแม้แต่ราชินีมังกรยังต้องคอยระวังเวลาอยู่กับบุตรสาวเลยและเพราะการไม่สามารถควบคุมพลังของตนเองได้ดีนักทำให้มังกรธรณีไม่ยอมให้ไปไปออกเดินทางกับไป๋จูเหวินด้วยและต่อให้คุมได้มันก็คงไม่ยอมให้บุตรสาวออกจากบ้านไปตั้งแต่แรกเกิดอยู่แล้ว หลังจากนั้นไป๋จูเหวินก็กลับไปหาอสูรเต่ายักษ์เพื่อถามเรื่องของไปไปปรากฏว่าแม้แต่อสูรเต่ายักษ์และอสูรปักเป้าเองนั้นก็เกิดมาจากบิดามารดาที่ไม่ได้อยู่ในระดับบรรพกาลเสียด้วยซ้ำอสุรระดับบรรพกาลตั้งแต่แรกเกิดซึ่งอาจจะเหมารวมอสูรแมงมุมมารดาของไป๋จูเหวินเดวยอนั้นเกิดมาเองตามธรรมชาติไม่มีใครทราบว่าอสุรบรรพกาลแต่กำนี้ดอนั้นจะเกิดมาที่ใดต่อให้มีพ่อแม่เป็นระดับบรรพกาลทั้งคู่ก็ยังไม่มีโอกาสเช่นนั้นเลยเรียกได้ว่าไปไปที่เกิดมาเช่นนี้นั้นเพราะโชคชะตาล้วนๆแต่ก็ต้องนับว่าไปไปเกิดมาโชคดีไม่น้อยเพราะปกติอสูรบรรพกาลตั้งแต่กำนี้ดอนั้นจะไม่มีคนคอยสอนเรื่องราวต่างๆให้เพราะปกติบิดามารดาที่มีพลังต่ำกว่าจะไม่กล้าทำอะไรบุตรของตนเองเลยอย่างอสูรแมงมุมเองก็ทำอะไรไม่สนใจใครมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ไปไปกลับไม่เหมือนกันนางมีมังกรธรณีและพวกน้าคอยสอนอยู่แม้จะอยู่ในระดับบรรพกาลขั้นต้นเหมือนกันแต่ไปไปที่ยังเป็นเด็กย่อมพลังด้อยกว่าทำให้พวกน้าของไป๋จูเหวินยังสามารถข่มนางได้อยู่ ตรงนี้เจ้าต้องคืนร่างแล้วนะหลิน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 เดินมาได้ไม่กี่นาทีนางก็โดนหญิงสาวคนหนึ่งหยุดเอาไว้ พี่ซูหลานหลินหลินว่าพลางคืนร่างเป็นเด็กสาวอย่างว่าง่ายเพราะการรถของนางล่มไม่เป็นท่าทำให้ซูหลานยังคงอยู่ที่วังหลวงไม่ได้จากไปไหนเพียงแต่ยามนี้ซูหลานแต่งกายด้วยชุดสีขาวราวกับกำลังไว้ทุกข์ให้ใครบางคนอยู่ ท่านยังปลอดภัยจริงๆด้วยข้าดีใจนะที่ได้เห็นท่านอีกหลานว่าพลางยิ้มบางๆท่าทางหม่นหมองก่อนหน้านี้เบาไปมากแล้วแต่ก็ยังเห็นแววตาเศร้าๆของนางได้อย่างเลือนลาง ขอบใจที่เป็นห่วงว่าแต่ไป๋จูเหวินกำลังจะถามว่าอูหมิงอยู่ที่ไหนอยู่ๆร่างของหญิงสาวนางหนึ่งก็พุ่งเข้ามากอดร่างของไป๋จูเหวินเอาไว้ พี่ไปท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมเมยอหลินถามพลางซบหน้าลองงบนอกของไป๋จูเหวินแน่นนางเห็นการโจมตีของอสูรปักเป้ากับตาแม้นางจะเป็นคนบอกคนอื่นว่าไป๋จูเหวินยังมีชีวิตอยู่แต่นางกลับเป็นคนที่กังวลที่สุดเลยก็ว่าได้ ใช่ข้าไม่เป็นไร ไป๋จูเหวินตอบพลางมองเมยอหลินที่กอดมันเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย นางท่าทางดีใจมากไป๋จูเหวินก็เลยปล่อยให้นางกอดอยู่แบบนั้น เมยอหลินยังไงที่นี่ก็เป็นเขตวังหลวงนะจ๊ะ ซูหลานแซวพลางมองเมยอหลินยิ้มยิ้มทำเอาเมยอหลินหน้าแดงระเรื่ออก่อนจะผลัดตัวออกมาจากร่างของไป๋จูเหวินอย่างช่วยไม่ ท่านคงมาหาพี่ชายข้าตอนนี้พี่ใหญ่อยู่ที่ท้องพระโรง ท่านไปเถอะ ซูหลานโบกมือพลางขอตัวเดินทางไปวัดกับพวกองครักษ์ของนาง โดยบอกให้เมยอหลินที่กำลังจะไปเป็นเพื่อนให้อยู่กับไป๋จูเหวินไปก่อน แม้แต่ก่อนซูหลานจะมีความรู้สึกชมชอบไป๋จูเหวินอยู่บ้าง แต่หลังจากพิธีอภิเษกนางก็ได้ทราบแล้วว่าใครคือคนที่รักนางจริงๆอาจจะเพราะการสละชีวิตของชูเฟิงทำให้นางเปิดใจยอมรับรักของมันก็เป็นได้ แม้มันจะสายเกินไปแต่นางก็รักมันเข้าจริงๆเสียแล้ว ทำให้ยามที่เห็นเมยอหลินแสดงท่าทีต่อไป๋จูเหวินชัดเจนเช่นนั้นนางเลยไม่ได้รู้สึกอิจฉาแต่อย่างไร พี่ไปท่านหายไปไหนมาตั้งหลายเดือนข้าเป็นห่วงท่านมากเลยนะ เมยอหลินว่าพลางเดินตามไป๋จูเหวินไปยังท้องพระโรงอย่างช้าๆ เจ้าอาจจะไม่เชื่อก็ได้ที่นั่นเป็นที่ที่แปลกมากแถมข้ายังเจอคนหน้าตาเหมือนข้าไม่มีผิดอีกต่างหาก ไป๋จูเหวินว่าพลางหัวเราะออกมา แม้ตอนความจำเสื่อมจะแค่รู้สึกไม่คุ้นเคย แต่พอความทรงจำกลับมาแล้วอาณาจักรชายที่มันไปอยู่มาช่วงหนึ่งนั้นแปลกตามากจริงๆทั้งการก่อสร้างและวัฒนธรรมก็ไม่เหมือนกัน ทำเอาไป๋จูเหวินได้เปิดหูเปิดตาไม่น้อย จริงเหรอพี่ไปท่านเล่าให้ข้าฟังให้ละเอียดเลยนะ เมยอหลินว่าพลางยิ้มกว้าง งั้นคงต้องเล่าพร้อมกันแล้วล่ะ ไป๋จูเหวินพูดพลางเดินเข้าไปในท้องพระโรงหลังจากให้ทหารรายงานการมาถึงของมันแล้วทันทีที่ไป๋จูเหวินเข้าไปเหล่าขุนนางก็เดินสวนออกมาในทันทีราวกับการประชุมเพิ่งเลิก หรืออู่หมิงจะยกเลิกการประชุมหลังจากรู้ข่าวการมาถึงของไป๋จูเหวินกัน เจ้ากลับมาจริงๆ อู่หมิงลุกจากบัลลังก์พลางเดินลงมาอย่างรวดเร็ว มันเองก็เป็นคนที่ดีใจมากที่ไป๋จูเหวินยังมีชีวิตอยู่เช่นนี้ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นหลายอย่างเลย แต่ก็รอมาจนได้ ไป๋จูเหวินตอบพลางหัวเราะเสียงเบาพอได้เจอพวกพ้องอย่างนี้แล้วไป๋จูเหวินก็คิดไม่ได้ว่าโชคดีจริงดีจริงที่ได้ความทรงจำกลับคืนมา มันยังจำความรู้สึกตอนความจำเสื่อมใหม่ๆได้ดี มันทั้งกลัวและเหงาอย่างมากความรู้สึกโดดเดี่ยวในตอนนั้นสำหรับคนที่มีคนที่รักล้อมรอบอย่างไป๋จูเหวินแล้วช่างน่ากลัวจริงๆวันนี้ข้ามีเวลาว่างเจ้าเล่ามาให้หมดเถอะ อูหมิงถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นแน่นอนว่าจักรพรรดิอย่างมันจะไปมีเวลาว่างได้อย่างไรแต่เพราะมันเพิ่งไล่ขุนนางกลับไปเมื่อครู่ต่างหาก ได้งั้นข้าจะเล่าพร้อมกันเลย ไป๋จูเหวินว่าพลางยิ้มออกมา ตอนกลับไปเขตอสูรมันก็เล่าเรื่องต่างๆให้พวกท่านน้าฟังไปที่หนึ่งแล้ว แม้แต่อสูรเต่ายักษ์ยังขอให้มันเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นอีกต่างหาก แม้แต่หัวหน้าถังที่มันแวะไปหาก็ยังขอให้เล่าเช่นกัน ไป๋จูเหวินจึงเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดและเล่าออกมาได้อย่างคล่องแคล่วเพราะเริ่มชินแล้ว ยอดเขาที่มีบ่อน้ำ อูหมิงทวนคำหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าของไป๋จูเหวิน มันไม่ทราบมาก่อนเลยว่าไป๋จูเหวินเคยความจำเสื่อมมาก่อนเมื่อสมัยเด็ก ที่แบบนั้นมีทั่วไปเลยนะแล้วท่านจะตามหาเจอหรือ เมยอหลินถามด้วยความสงสัย แม้แต่พวกท่านน้ายังไม่สามารถบอกได้ว่ายอดเขาที่ไป๋จูเหวินเห็นคือที่ไหน ทำให้การตามหาที่มาของตนเองยังไม่คืบหน้าไปไหนเลย ก็นั่นละข้าถึงยังทำอะไรไม่ได้ ไป๋จูเหวินตอบพลางส่ายหน้าเบาๆแม้จะอยากออกเดินทางตามหาเต็มแก่ แต่มันยังไม่มีเบาะแสอะไรเลยสักอย่างนี้สิ จะไปทิศไหนก่อนมันยังตัดสินใจไม่ถูกเลย คือมอ อยู่ๆไป๋จูเหวินก็ชะงักไปครู่หนึ่งพลางมองเอกสารที่อยู่บนโต๊ะใหญ่กลางท้องพระโรง มันเป็นแผนที่ขนาดใหญ่และรูปวาดอีกจำนวนหนึ่ง มีอะไรงั้นเหรอ อูหมิงถามพลางมองเอกสารบนโต๊ะของตนเอง มันไม่ได้มีรูปภูเขาอยู่เลยไม่ใช่หรือ ชุดนี้มัน ไป๋จูเหวินว่าพลางชี้ไปที่รูปรูปหนึ่งที่วาดอยู่บนกระดาษ มันเป็นรูปของชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อผ้าสีแดงเข้ม แม้จะไม่คุ้นหน้าแต่ไป๋จูเหวินกลับจำเครื่องแต่งกายของชายคนนี้ได้ เครื่องแต่งกายเช่นนี้เหมือนกับคนที่รุมผู้ชายที่อุ้มไป๋จูเหวินมาไม่มีผิด แถมยังเป็นชุดของคนที่โจมตีอสูรวิหกซึ่งเป็นต้นเหตุให้ไป๋จูเหวินตกลงไปที่เขตอสุราผาไร้ก้นอีกต่างหากตอนที่248ปลอมตัว พวกนั้นทำไมเหรอ อูหมิงถามพลางมองภาพที่ไป๋จูเหวินหยิบขึ้นมา กระดาษที่วางอยู่ตรงนั้นทั้งหมดเป็นรายงานของอาณาจักรซุยเกี่ยวกับอาณาจักรข้างเคียง แม้แต่อูหมิงเองยังไม่ค่อยทราบข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันเลย คนพวกนี้โผล่มาในความทรงจำบางทีคนพวกนี้อาจจะพาข้าไปหาชายคนนั้นก็เป็นได้ ไป๋จูเหวินตอบพลางมองแผนที่บนโต๊ะของอูหมิง ตอนนี้อาณาจักรซุยและจงกลายเป็นของอาณาจักรอูไปแล้วทำให้เขตชายแดนเปลี่ยนไปเป็นติดกับอาณาจักรที่ชื่อว่าชินและวูแทนทำให้อูหมิงที่ไม่มีข้อมูลของอาณาจักรเหล่านี้เลยต้องให้คนของอาณาจักรซุยและจงเดิมมารายงานข้อมูลของพวกมัน คนพวกนี้เป็นคนของกลุ่มเขี้ยวโลหิต พวกมันอยู่ในอาณาจักรชิน อูหมิงตอบพลางชี้ไปที่แผ่นดินติดกับอาณาจักรซุย ซึ่งอาณาจักรชินที่ว่าก็เป็นอาณาจักรที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แม้จะไม่เล็กเท่าอาณาจักรซุยก่อนหน้านี้ก็ตาม แต่หากเทียบกับอาณาจักรอูตอนนี้แล้วพวกมันก็เล็กจนน่าตกใจ แล้วข้าจะสามารถข้ามไปที่นั่นได้ไหม ไป๋จูเหวินถามด้วยความสงสัย เพราะมันอยู่คนละอาณาจักรการเดินทางไปมาหาสู่ออาจจะไม่สะดวกนักก็เป็นได้ ไม่มีปัญหาอาณาจักรชินเกิดกว้างเรื่องการค้าอยู่แล้ว แต่เดิมพวกมันก็ซื้อขายกับอาณาจักรซุยมาก่อน การเดินทางข้ามแดนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อูหมิงว่าพลางนำกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา แต่ถ้าเจ้ากังวลก็นำกระดาษใบนี้ไปให้สมาคมการค้า พวกเขาจะออกแผ่นป้ายพ่อค้าให้เจ้าเพื่อเดินทางข้ามเขตอย่างถูกต้อง อูหมิงว่าพลางประทับตราของจักรพรรดิลงไป ด้วยคำสั่งของอูหมิงการได้ตราของพ่อค้ามาก็ไม่ใช่เรื่องยาก อย่าว่าแต่ป๋ายจูเหวินก็มีโรงงานผลิตยาเป็นของตนเอง ต่อให้อูหมิงไม่ช่วยก็สามารถของตราพ่อค้าได้อยู่แล้ว ท่านจะไปอาณาจักรชิ้นงั้นเหรอ เมยอหลินถามพลางมองป๋ายจูเหวินด้วยสีหน้ากังวล ป๋ายจูเหวินเพิ่งกลับมาแท้ๆแต่จะออกเดินทางต่อแล้วอย่างนั้นหรือ นางยังเจอหน้าป๋ายจูเหวินได้ครู่เดียวเท่านั้นเอง ไม่ไวขนาดนั้นหรอกแต่ข้าก็อยากจะไปเร็วๆเหมือนกัน ป๋ายจูเหวินตอบพลางยิ้มบางๆมันยังมีเรื่องงอที่อยากจะตรวจสอบในกลุ่มนักล่าอสูรอีกหน่อย อย่างน้อยมันก็คงต้องอยู่ที่เมือง108อสูรใหม่ไปอีกครึ่งเดือน แต่ยังไงท่านก็จะไปสินะ เมยอหลินถามพลางจ้องมองป๋ายจูเหวินด้วยท่าที่จริงจัง เหมือนว่านางจะพยายามทำอะไรบางอย่าง ใช่เรื่องนี้ข้าปล่อยไม่ได้จริงๆ ป๋ายจูเหวินตอบเสียงเบา นี่เป็นครั้งแรกที่ป๋ายจูเหวินมีเป้าหมายอย่างจริงจัง ไม่เหมือนตอนแรกที่ตนเองออกมาเพื่อชมดูโลกเท่านั้น ยามนี้ต่อให้พวกท่านนาออกปากห้ามมันก็คงหนีไปอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปกับท่านด้วย เมยอหลินพูดด้วยนำเสียงเอาจริงอย่างมากแม้จะเป็นการเดินทางไปอาณาจักรอื่นเท่านั้น แต่เห็นได้ชัดว่าคนของกลุ่มเขี้ยวโลหิตนั้นไม่ค่อยเป็นมิตรกับป๋ายจูเหวินเท่าไหร่ ไม่มากก็น้อยการเดินทางครั้งนี้ต้องมีอันตรายแน่ๆ มันอันตรายข้าคง ป๋ายจูเหวินพยายามจะห้ามไม่ให้เมยอหลินตามไป แต่อูหมิงที่อยู่ข้างหลังกลับแตะบ่าของป๋ายจูเหวินเอาไว้ก่อน หากข้ายังไม่เป็นจักรพรรดิข้าก็จะไปด้วยในเมื่อมันอันตรายมีคนคอยช่วยย่อมาดีกว่าไม่ใช่หรือ อูหมิงพูดพลางมองไปทางเมยอหลิน และข้าก็ไม่คิดว่าเมยอหลินจะอ่อนแอขนาดนั้นหรอก อูหมิงยิ้มพลางมองเมยอหลินอย่างเข้าใจ ตอนนี้เพราะมันไม่ค่อยได้ฝึกฝนอย่างที่ควรเป็น ทำให้พลังวิญญาณของเมยอหลินสูงกว่าอูหมิงเสียอีก แถมนางยังมีพลังอสูรในระดับเดียวกันกับพลังวิญญาณอีกด้วย แถมตอนนี้นางยังฝึกวิชาฝ่ามือของป๋ายจูเหวินจนช่ำชองแล้ว นางสามารถเป็นกำลังรบได้อย่างแน่นอน ก็ได้งั้นหลังจากข้าทำธุระเสร็จแล้วเราจะออกเดินทางด้วยกัน ป๋ายจูเหวินว่าพลางถอนหายใจออกมา หลังจากกลับมาที่กลุ่มนักล่าอสูร ป๋ายจูเหวินก็เข้ามาช่วยเหลืองานของหวงหลงได้มากทีเดียว โดยเฉพาะการรับคนใหม่เข้ามาและการสร้างกลุ่มนักล่าอสูรรุ่นใหม่ ป๋ายจูเหวินนำยาที่เคยให้ต้าชิงและต้าเฉินออกมาให้กับกลุ่มนักล่าอสูรรุ่นใหม่ได้ใช้ มันคือยาที่ทำให้สามารถผสานกับแก่นอสูรระดับเงินและทองได้นั่นเอง ทำให้เด็กรุ่นใหม่ในอนาคตมีพลังอสูรสูงกว่าเดิมมาก แอลมันจะทำให้การฝึกฝนช่วงแรกของกลุ่มนักล่าอสูรใหม่ง่ายขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ไป๋จูเหวินยังแบ่งวิชา 18 ฝ่ามือของตนให้กับกลุ่มนักล่าอสูรเพื่อพัฒนาพลังของกลุ่มนักล่าอสูรขึ้นไปอีกระดับ ตอนนี้ไป๋จูเหวินผูกพันกับกลุ่มนักล่าอสูรแห่งอาณาจักรอูจนไม่อาจตัดขาดกันอีกแล้ว ทำให้ไป๋จูเหวินไว้ใจและมอบวิชาของพวกท่านนาให้กับกลุ่มนักล่าอสูร โดยเหล่าอาวุโส 11 คนจาก 11 หน่วยจะได้เรียนคนละ1ท่ารองหัวหน้า2คนเรียนคนละ2ท่าและห่วงหลงหัวหน้ากลุ่มได้รับวิชาของน้าไก่ฟ้าไปโดยไป๋จูเหวินยังเก็บท่าหลักของแต่ละชุดเอาไว้เช่นท่าเพลิงพิฆาตของน้าราชสีอัศนีข้ามฟ้าของน้าพยัคฆ์ปักษาโรมรันของน้าไก่ฟ้าและหมอกควันกบดานของน้าจิ้งจอกเป็นต้นส่วนสมาคมแพทย์นั้นไม่จำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรเพราะตอนไป๋จูเหวินไม่อยู่หงเยโว่ได้เข้ามาดูแลเป็นระยะระยะทำให้สมาคมแพทย์มียาสูตรใหม่ใช้อยู่ประจำเลยทีเดียว นี่ขอรับตราพ่อค้าของท่าน ก่อนออกเดินทางไป๋จูเหวินไปขอตราพ่อค้าจากสมาคมการค้าตามที่อูหมิงแนะนำ ตอนนี้มันไม่ได้สวมเครื่องแบบของกลุ่มนักล่าอสูร เพราะหากสวมใส่เครื่องแบบคงโดนรู้ทันที แม้อาณาจักรชินจะเปิดกว้างแต่หากมีคนของกลุ่มนักล่าอสูรเข้าอาณาจักรมาพอวกมันคงต้องจับตามองแน่ๆเพราะเป็นที่รู้กันว่ากลุ่มนักล่าอสูรเป็นคนของจักรพรรดิ พี่ไปเราต้องนั่งรถม้านี้ไปจริงๆเหรอ เมยอหลินถามพลางมองรถม้าที่ไป๋จูเหวินซื้อมาเพื่อใช้เดินทาง เอาไว้ก่อนข้ามอาณาจักรก็พอ ไป๋จูเหวินว่าพลางเก็บเอารถม้าที่เพิ่งซื้อมาเข้าไปในมิติของมันเอง เพราะในอาณาจักรไป๋จูเหวินจะใช้การขี่หลินหลินไปก่อน โอ้นั่นท่านไป๋จูเหวินนี่นา ยังไม่ทันได้ออกเดินทาง อยู่ๆก็มีคนเข้ามาทักไป๋จูเหวินเสียแล้ว เพียงแต่คนที่เข้ามาทักกลับเป็นเด็กเสียอย่างนั้น เจ้า คนในการประลอง ไป๋จูเหวินพูดพลางมองเด็กหนุ่มตรงหน้า มันคือศิษย์ของนักลอบสังหารที่เคยประลองกับไป๋จูเหวินที่งานประลองจวนตะวันคอร้อยนั่นเอง โชคดีจริงดีจริงเลยไม่นึกเลยว่าข้าจะได้เจอคนดังแบบนี้ เด็กหนุ่มว่าพลางยิ้มกว้าง ดัง ไป๋จูเหวินงุนงงเล็กน้อยเพราะมันไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าชื่อเสียงของมันเป็นเช่นไร ใช่ท่านเป็นนายน้อยของกลุ่มนักล่าอสูรไม่ใช่หรือ ข้าได้ข่าวมาว่าท่านเป็นคนสั่งผลิตยาให้ใช้ในช่วงสงคราม แถมยังส่งอสูรเข้าไปช่วยเหลือในแนวหน้าอีกต่างหาก แถมท่านยังเป็นคนขวางอาวุธลับของอาณาจักรซุยเอาไว้อีก ตอนนี้ท่านเป็นคนดังจริงๆนะ เด็กหนุ่มตอบพลางยิ้มกว้างความจริงที่มันจำไป๋จูเหวินได้เพราะการประลองก่อนหน้านี้ และอาจารย์ของมันยังบอกให้ระวังไป๋จูเหวินเป็นพิเศษ ถึงกับบอกให้นักลอบสังหารในสังกัดของตนเองห้ามไปยุ่งกับไป๋จูเหวินเลยทีเดียว ตอนแรกมันก็มองว่าอาจารย์ระแวงเกินไป แต่เมื่อได้ทราบผลงานของไป๋จูเหวินในการช่วยเหลืออาณาจักรแล้วมันก็นับถือไป๋จูเหวินขึ้นมาก แบบนั้นเหรอ ไป๋จูเหวินว่าพลางขมวดคิ้วมุ่น ใช่แถมท่านยังเป็นอันดับหนึ่งของยอดฝีมือรุ่นใหม่อีกต่างหาก ไม่เชื่อดูนี่สิ เด็กหนุ่มว่าพลางนำตำราเล่มหนึ่งออกมา มันเป็นตำราที่เขียนตารางรายชื่อเอาไว้ ทำให้ไป๋จูเหวินรู้สึกคุ้นตาอย่างมาก นี่คือ เมยอหลินพูดพลางมองตารางรายชื่อในมือของเด็กหนุ่มตำราตรงหน้าเหมือนตารางจัดอันดับยอดยุทธไม่มีผิด แถมในตารางรายชื่อเมยอหลินยังอยู่ในอันดับที่5อีกต่างหาก หรือว่าใช่จิน ไป๋จูเหวินมองตำราตรงหน้าด้วยท่าทีตกใจ นานมากแล้วที่มันให้เงินใช่จินไปลงทุนทำตำราจัดอันดับยอดยุทธของมัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้มันจะได้เห็นผลงานของใช่จินจนได้ ไป๋จูเหวินลองอ่านสิ่งที่ไช่จินเขียนลงไปบนกระดาษ มันบรรยายความเก่งกาจของไป๋จูเหวินจนเกินจริงไปหลายเท่า ทำเอาไป๋จูเหวินไม่ทราบจะดีใจหรือเสียใจดี เรื่องนั้นช่างเถอะแต่พวกท่านกำลังปลอมตัวกันงั้นหรือ เด็กหนุ่มถามพลางมองการแต่งตัวของไป๋จูเหวินกับเมยอหลิน ก็ใช่ ไป๋จูเหวินตอบพลางถอนหายใจออกมา ตอนนี้ไป๋จูเหวินอยู่ในชุดพ่อค้าธรรมดาเช่นเดียวกับเมยอหลิน ทั้งที่ปกติพวกมันสวมแต่เครื่องแบบกลุ่มแท้ๆแม้พวกหลินหลินจะใส่เสื้อผ้าปกติอยู่แล้วก็ตาม พวกท่านปลอมแค่เสื้อผ้าไม่ได้หรอก มันจะไปมีพ่อค้าที่มีพลังวิญญาณระดับนี้ได้ยังไง เด็กหนุ่มหัวเราะพลางมองความไม่เข้ากันของไป๋จูเหวินกับชุดพ่อค้า มันก็จริง ไป๋จูเหวินยอมรับแต่โดยดี แต่มันก็ไม่ทราบจะทำเช่นไรเหมือนกัน อย่างน้อยคนที่ระดับต่ำกว่าก็คงดูไม่ออก รับนี่ไปสิ เด็กหนุ่มยื่นตำราเล่มหนึ่งให้ไป๋จูเหวิน นี่มัน ไป๋จูเหวินมองตำราที่เด็กหนุ่มยื่นมาให้ ตรงหน้าปกเขียนเอาไว้ว่าวิชาสงบจิต ซึ่งมันคือวิชาของนักลอบสังหารนั่นเอง นี่เป็นแค่วิชาพื้นฐานนะคงช่วยปิดบังพลังของท่านได้บ้าง แต่ข้าให้วิชาชั้นสูงไม่ได้นะนั่นเป็นความลับของสำนักเรา เด็กหนุ่มว่าพลางยิ้มกว้าง วิชาพวกนี้เป็นวิชาที่หาได้ไม่ยากนัก ขอแค่สนใจวิชาลอบสังหารย่อมได้เรียนวิชานี้เป็นอย่างแรกอยู่แล้ว มันเลยไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะมอบวิชาพีนอฐานเช่นนี้ให้ไป๋จูเหวิน